สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ดิฉันแบบหายไปนานแบบ นานมากจริงๆค่ะทุกคนไม่ได้หายไปนานธรรมดานะคะ นานมากนานมากจริงๆ ตอนนี้วันก็ เอ่อเริ่มจะกลับมาลงคลิปบ้างแล้วในช่องทางเอ่อ YouTube นะคะในช่องทาง YouTube เพราะว่าเราจะไม่เราไม่ได้เจอกันเยอะมาก ตอนนี้วันจะมาขออัปเดตนะคะ ก็ตอนนี้วันก็ทำงานกลับบ้านทำงานกลับบ้าน วันจะทำงานอยู่ที่นี่อีกแค่ประมาณ สิบหก อาทิตย์นะคะ ก็คือประมาณปลายปลาย สิงหาวันก็จะออกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันก็จะเริ่มย้ายเต็มตัวจริงๆสักทีนะคะ ย้ายไปอยู่ทางเหนือของนอร์เวย์ก็ หวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะได้ไปเที่ยวไทยอยู่ประมาณ ห้า เดือน หวังว่าเราจะได้เจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่อยู่ทางไทยนะคะ ถ้าใครสะดวกเจอกันทักมาหลังไมค์นะคะ ทุกคนทักมาหลังไมค์เพราะว่ารอบนี้วันไปหลายเดือน วันไป ห้า เดือน ก็จะมีเวลาได้ไปตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ กิจกรรมวันก็ยังเหมือนเดิมค่ะทำงานกลับบ้าน แล้วก็มีแพ็คของบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงนี้กลับมาดูแลตัวเองเยอะขึ้น กลับมารักษาสุขภาพผิว มารักษาสุขภาพ การลด การออกกำลังกายนู่นนี่นั่นก็มาบังคับตัวเองเรื่องทานอาหารก็คือวันก็จะทานอาหารดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ถามว่าน้ำหนักลดลงเยอะไหมอะไรประมาณนี้ก็ตอนนี้วันเหลืออยู่ประมาณห้าสิบกว่าโลห้าสิบเจ็ดโลอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ยังเอาออกไม่ได้จริงๆใจยังอยากให้เหลือสักห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อีกสักสองโลแต่ก็มีเวลาค่ะ ช่วงนี้ก็จะพยายามเดินจะก็จะพยายามออกกำลังกาย เพราะสุดท้ายอย่างที่วันบอกค่ะ มันกลับไปอยู่ที่เรื่องกินนะคะ ก็ช่วงนี้วันก็ ทานไม่ได้แบบ แย่มากนักอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องกาแฟก็งดกาแฟ ได้เยอะขึ้น คือวันยังดื่มกาแฟอยู่นะคะ แต่วันไม่ดื่มกาแฟกับนมแล้วก็น้ำตาลนะคะ ทุกคนก็ช่วยได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ดื่มน้ำเยอะเยอะขึ้น ทานผลไม้ทานวิตามินอะไรประมาณนี้ค่ะ วันดื่ม วันใช้เม็ดฟู่ วิตามินซีผสมน้ำวันจะดื่มวันละสองเม็ดนะคะ แต่ว่าวันอ่ะจะเวลาวันดื่มน้ำวันจะดื่มพร้อมตอนวันทานอาหารเพื่อให้มันดูดซึมได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ระหว่างทางก็ ระหว่างช่วงทำงานวันก็จะทาน วันจะไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะวันทานรอบเช้ารอบเดียวเก้าโมงเช้าเก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยงไม่ทานอะไรเลยแล้วก็จนถึงวันเลิกงานบ่ายสองวันกลับบ้านแล้วก็วันถึงจะทานข้าวอีกอีกชุดหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ก็ ยังทานโปรตีนน้อยอยู่แต่เดี๋ยวจะพยายามเพิ่มโปรตีนให้ได้เยอะขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็อะไรอีกวันจะพูดอะไรอีกวันจะพูดว่าเรื่องผิวหน้านะคะช่วงผิวหน้าช่วงนี้ก็ผิวดีขึ้นช่วงนี้วันก็มาร์กหน้าทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ไม่ได้ทาน astaxanthin แล้วเพราะเนื่องจากว่า ไม่มีเวลาคือเหมือนเราจะกลับไทยอยู่แล้วด้วยไงค่ะวันก็เลยเหมือนไม่ได้มีเวลาฝากให้ใครถือมาหรืออะไรประมาณนี้ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวรอไปก่อนกลับไปทานที่เดี๋ยวไว้กลับไทยรอบนี้ค่อยไปหามาทานใหม่อะไรประมาณนี้ถ้าวิตามินผิวตอนนี้ไม่ได้มีทานอะไรเลยทานวันแค่ใช้วิตามินซี ดื่มวิตามินซีเยอะขึ้นแล้วก็ผิวก็เหมือนแค่พอก มาร์กหน้าเยอะขึ้นวันมาร์กหน้าทุกวันแล้วก็ใช้เรตินอลใช้วิตามินซีใช้ไนซินิไมด์ใช้กันแดดนะคะแล้วก็ใช้ไฮยา ก็เดี๋ยวไว้วันจะมาทำคลิป แตกย่อยให้อีกว่าตอนนี้วันใช้อะไรเพิ่มอีกบ้างเพราะตอนนี้วันใช้แค่นี้จริงๆนะคะแล้วก็อยากบอกทุกคนว่า เอ่อ ให้เรารู้จักสุขภาพผิวให้เรารู้จักผิวของตัวเอง เยอะมากๆนะคะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ counter brand เลยคือใช้ ผลิตภัณฑ์ธรรมดาผิวมันก็โอเคเพราะว่าเนี่ยค่ะดูจริงๆแล้ววันอ่ะไม่ได้เป็นวันไม่ได้เป็นฝ้านะคะทุกคนวันอ่ะเป็นกระฝ้าน่ะก็จะคือคือจะมีเล็กๆน้อยๆแต่เอาตรงๆคือเป็นคนไม่ได้กังวลเรื่องแบบ น่าจะต้องขาวกิ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือใสอะไรเงี้ยวันไม่ได้กังวลมากขนาดนั้นนะคะเพราะสุดท้ายวันยังมีความรู้สึกว่าสิ่งที่วันต้องการอ่ะวันต้องการแค่สุขภาพผิวที่แข็งแรงแค่นั้นวันต้องการแค่นั้นจริงๆสุขภาพผิวที่แข็งแรงเพราะว่าส่วนอื่นๆอ่ะวันอ่ะมันไปแก้ไขได้คือวันใช้คอนซีลเลอร์ได้วันแต่งหน้าได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ส่วนอื่นๆเพราะวันรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายมันต้องไปจบที่มือหมอค่ะดิฉันต้องไปให้หมอจิ้มนะคะต้องไปแบบว่าใช้ฟิลเลอร์ใช้โบท็อกอะไรอยู่แล้วค่ะอันนั้น มันนอกเหนือจากการใช้เครื่องสำอางอะไรประมาณนี้ เพราะสิ่งสำคัญสุดท้ายจริงๆอย่างที่วันบอกค่ะ วันต้องการแค่สุขภาพผิวที่แข็งแรง ไม่ได้ถึงกับขนาดแบบต้องขาวมากหรืออะไรเงี้ยไม่วันไม่ได้ต้องการขนาดนั้นนะคะ นี่นะคะก็คือผิวที่ดีวันสำหรับวันอะวันพอใจ เพราะว่าเราเป็นคนไอ้นี่เรารู้อยู่ว่าผิวเราอะประมาณไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็นี่นะคะวันจะมีรอยกระช่วงนี้กึ่งเหมือนจะเป็นฝ้าแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สุดท้ายแล้วก็คือสุขภาพผิวดีขึ้นแค่นั้นเองพอใจแค่นั้น <laughs> เดี๋ยวไว้ไว้ไว้คลิปหน้านะคะ วันจะมาเล่ารายละเอียดให้ทุกคนฟังว่าเออวันใช้ยังไงอะไรประมาณนี้ สุดท้ายแล้วก็คืออยากให้อ่าถ้ามี อยากให้ทุกคนเข้าใจผิวตัวเองอะเอาว่ากันง่ายๆเถอะค่ะ เข้าใจแค่ผิวตัวเองว่าผิวตัวเองเป็นแบบไหนต้องใช้อะไรนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ counter brand เลยนะคะ วันหยุดใช้ counter brand มาจะเกือบเกือบปีแล้วนะคะ วันไม่ได้ใช้ counter brand เลยมอยเจอไรเซอร์อะไรวันก็ใช้แค่ CeraVe ปกติ ไม่เคยใช้อะไรเลย แล้วก็มีกันแดดที่วันใช้ Clarins แค่นั้นเอง นอกนั้นก็คือไม่ใช้อะไรเลยที่ที่เป็นของ counter brand นะคะ ไม่มีเลยไม่มีเลยนะคะ ทุกคนก็ยังไงเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ ถ้ายังไงไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ จะพยายามหายไปไม่นานมากไปกว่านี้นะคะ ทุกคนวันจะพยายามมาอัปเดตชีวิตตัวเองเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไงเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะ ขอบคุณนะคะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยว พาดูธรรมชาติ จะพยายามพาไปเที่ยวให้ได้เยอะๆนะคะ ว่าเรามีเวลาแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ก็จะพยายามให้มากขึ้นรักทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ สุดท้ายอยากบอกทุกคนว่ารักตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณวันดีๆ ที่ทำให้เรามาเจอกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ